ประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปนี้พาพี่พาน้องไปย้อนรอยนำห้อยความเป็นมาของประเทศกัมพูชาในยุคอาณานิคมของฝรั่งเศส เหตุการณ์เป็นมาจังไดนั้น มาครับเฮามาไปนำห้อยย้อนรอยเรื่องนี้นำกัน นับตั้งแต่ราชการฝรั่งเศสได้สถาปนาอำนาจของตนขึ้นในกรุงกัมพูชาเมื่อปีค.ศ. 1863 ราชการอาณานิคมฝรั่งเศสในกัมพูชากะต้องเผชิญกับการต่อต้าน และท้าทายอำนาจอยู่หลายเทื่อหลายครั้งในหลากหลายรูปแบบจากบุคคลและกลุ่มบุคคล การท้าทายเกิดขึ้นจากเจ้านายสององค์คือ พระองค์มจวัฏฐาและกะพระองค์มจะนโรดมอรุณยุคนธร องค์มจวัฏฐาหรือศรีวัฏฐาเกิดเมื่อปีค.ศ. 1841 เป็นโอรสในสมเด็จพระหริรักษ์รามมหาอิสราธิบดี เมื่อสมัยก่อนทรงราชพระนามเดิมคือดวง ซึ่งครองราชระหว่างปีค.ศ. 1847 ถึงปี 1860 ในปีค.ศ. 1812 บิดาของวัฏฐาพร้อมด้วยเจ้านายและพญาพระเขมรที่ฝักใฝ่สยามได้เดินทางเข้ามาในกรุงเทพ เพราะว่าขัดแย้งกับสมเด็จพระอุทัยราชาซึ่งครองราชในช่วงปี 1806 ถึงปี 1834 และพญาพระเขมรที่ฝักใฝ่เวียดนาม กระทั่งปีค.ศ. 1840 บิดาของวัฏฐาได้ถูกส่งออกไปอยู่ที่พระตะบอง ซึ่งเวลานั้นอยู่ในอำนาจของสยาม ปีต่อมาวัฏฐากะได้เกิด จึงเป็นไปได้ว่าถ้าวัฏฐาบ่ได้เกิดที่กรุงเทพก็คือสิเกิดที่พระตะบอง เมื่อบิดาของวัฏฐาครองราชย์ที่อุดง ช่วงปีคริสตศักราช 1847 วัฏฐาตามออกไปอยู่นำแต่บ่โดนกะถูกส่งโตเข้ามารับการศึกษาในกรุงเทพ ตามอย่างธรรมเนียมเจ้านายกรุงกัมพูชา โดยมีเจ้านายที่ออกไปพร้อมกับวัฏฐาในเทื่อนั้นสององค์ ก็คือพระองค์มาจากราชาวดีและก็องค์มาจากศรีสุวัต ซึ่งเป็นเชษฐาตั้งมารดาของวัฏฐา ขณะที่พำนักอยู่ในกรุงเทพนั้นวัฏฐาได้หูจักมักคุ้นกับเจ้านายและก็ขุนนางสยามจำนวนหนึ่ง หนึ่งในนั้นก็คือพระองค์เจ้าดิษวรกุมาร ต่อมาทรงกรมเป็นกรมหมื่นดำรงราชานุภาพ และเป็นเสนาบดีมหาดไทย ซึ่งมีวังอยู่ตรงกันข้ามกับวังเจ้าเขมรที่พำนักของวัฏฐา กะบ่ต้องสงสัยว่าวัฏฐาสิเว้าสิอ่านและก็เขียนภาษาไทยได้อย่างชำนิชำนาญ วัฏฐาได้กลับไปอุดงในช่วงก่อนปีคริสตศักราช 1858 เป็นปีที่สมเด็จพระหริรักษ์ขอโตราชาวดีและก็ศรีสุวัตกลับไปซอยราชการ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ตั้งให้ราชาวดีและก็ศรีสุวัตเป็นพระนโรดมพรหมบริรักษ์ที่มหาอุปราชและพระอริราชนัยไกรแก้วฟ้าโดยลำดับ สมเด็จพระหริรักษ์ทรงโตวัฏฐากลับมาอยู่ที่กรุงเทพแทน เมื่อสมเด็จพระหริรักษ์เสด็จสุรคตในปีคริสตศักราช 1860 พญาพระเขมรกระแตกเป็นฝักฝ่ายและสนับสนุนเจ้านายของตนให้ทรงราช ขั้นวัฏฐากลับเข้าไปงานพระบรมศพในกรุงกัมพูชาก็ไปมีเหตุทะเลาะเบาะแว้งกับพระนโรดมพรหมบริลักษ์ และก็ถูกเอิ้นโตกับกรุงเทพ หลังจากนั้นขุนนางที่สนับสนุนวัฏฐาให้ครองราชย์ก็เป็นกบฏ พระนโรดมพรหมบริรักษ์ต้องหนีออกไปอยู่หัวเมือง และเข้าไปกรุงเทพเมื่อปีคริสตศักราช 1862 ก่อนสิกลับเข้าไปกรุงกัมพูชาพร้อมกับกองทัพสยามในปีเดียวกันนั้น ในมื้อวันที่ 11 สิงหาคม ปีคริสตศักราช 1863 พระนโรดมพรหมบริรักษ์มหาอุปราช ได้ลงนามในสนธิสัญญาอันเป็นผลเหตุให้กัมพูชาต้องอยู่ในอารักขาของฝรั่งเศส การราชาภิเษกมีขึ้นในมื้อวันที่ 31 พฤษภาคม ปีคริสตศักราช 1864 ด้วยความยินยอมของราชการอาณานิคมฝรั่งเศสและความพร้อมใจของราชการสยาม วัฏฐายังคงพำนักอยู่ในกรุงเทพเรื่อยมาอีกราว 20 ปีก็หนีออกจากกรุงเทพเข้าไปในกัมพูชาก่อการกบฏต่อต้านสมเด็จพระนโรดมและราชการอาณานิคมฝรั่งเศส วัฏฐาทิมลูกทิมเมียและกะทิมจดหมายไว้ 2-3 ฉบับ ฉบับหนึ่งเขียนเป็นภาษาไทยลงมือวันที่ 26 เมษายน ปีค.ศ. 1883 ความว่า หนังสือองค์วัฏฐาคำนับกาบเท่ามายังพี่ท่านพญาศรีสิงหเทพ ด้วยตั้งแต่ข้าพเจ้าได้ออกไป หาได้ทำการด้วยฝีมือตนเองใหม่ บัดนี้ข้าพเจ้าสิออกทำเอง ฉลองพระเดชพระคุณให้สำเร็จในชาตินี้ สิหยุดเลิกเสียย่อมประท่านนอนฟังเสียงนกเสียงกากลางป่ากลางดงนั่นบ่ย่อมแล้ว ขอให้ท่านโปรดนำประดิษฐ์วงเข้าถวายโตทำราชการสนองพระเดชพระคุณแทนที่ตำแหน่งข้าพเจ้าด้วยเถิด ไอ้ประดิษฐ์วงนั้นขอให้ท่านดาว่าสอนเหมือนลูกในใส่อย่าได้เกรงอกเกรงใจ ให้ท่านนึกว่าเป็นบุตรท่านเถิด แล้วกราบบังคมทูลให้จัดแจงบวชเสียน้ำ ประดิษฐ์วงร่วมถึงลูกของประดิษฐ์วงนั้นที่สุดแล้วสิไปอยู่ในอุปถัมภ์ของกรมหมื่นดำรงราชานุภาพเสนาบดีมหาดไทย บ่โดนหลังจากที่วัฏฐาไปกัมพูชาราชการอาณานิคมฝรั่งเศสก็บังคับให้สมเด็จพระนโรดมลงนามในสนธิสัญญาปีค.ศ. 1884 ซึ่งได้กำหนดให้อำนาจทั้งหมดในการปกครองกัมพูชาอยู่ในมือของผู้ปกครองชาวฝรั่งเศส การกบฏต่อต้านราชการอาณานิคมกะเกิดขึ้นอย่างกว้างขวางในช่วงปี 1885 การกบฏเท่านั้นเป็นปฏิกิริยาของชนชั้นนำ ทั้งเจ้านายและขุนนางในระบอบเก่า วัฏฐามีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในการก่อกบฏข้าวนั้น สมเด็จพระนโรดมและพระองค์มจะดวงจักรโอรสกะได้ให้ความร่วมมือและสนับสนุนกบฏบางกลุ่มรวมถึงกลุ่มที่มีวัฏฐาเป็นผู้นำในช่วงปีค.ศ. 1886 ราชการอาณานิคมฝรั่งเศสตกลงกับสมเด็จพระนโรดมที่สิบ่เฮ็ดตามที่กำหนดไว้ในบางมาตราของสนธิสัญญา และตกลงว่าสิชะลอการปฏิรูป ซึ่งส่งผลกระทบต่ออำนาจของเจ้านายและขุนนางในระบอบเก่าออกไป การย่อมผ่อนปลนของราชการอาณานิคมฝรั่งเศสซึ่งเป็นผลดีแก่สมเด็จพระนโรดมอย่างบ่ต้องสงสัยนั้น นำมาซึ่งพระราชประกาศในสมเด็จพระนโรดมลงมือวันที่ 26 มกราคม ปีค.ศ. 1886 ที่ว่า ทรงพระดำริพร้อมกับกรมพระราชวังบวรภักตามหาอุปราช พระมจะเสนาบดีมุขมนตรี ชุมนุมประชุมพร้อมขอราชการฝรั่งเศส อำนวยให้ราชการแผ่นดินถูกต้องตามเยี่ยงอย่างธรรมเนียมประเพณีแต่โบราณ เจ้าเมืองทุกหัวเมืองกสิส่งตั้งชุบเลี้ยงให้ออกมาทำราชการรักษาราษฎรดุจเดิม ข้างส่วยสาอากรถูกจำพวกในหลวงสิส่งจัดแจงแต่งเอามาใส่ไว้ในพระคลังหลวงตามกฎหมายแต่เดิม จังให้ออกย่าพญาพระและบรรดาราษฎรทุกเมืองทุกบ้าน เลิกทำการเป็นทัพเป็นศึกกลับมาอยู่เมืองอยู่บ้านทำมาหากินตามเดิม กระนั้นวัฏฐากะ ยังบ่ยอมจำนนยังคงเคลื่อนไหวต่อต้านเป็นเสียนน้ำแก่ราชการอาณานิคม ซึ่งด้วยเหตุผลใดกะบ่แน่ชัด แต่ในปีค.ศ. 1891 ราว5 ปีหลังจากกบฏยุติลงและราว15 ปีหลังจากใช้ชีวิตในราวป่าท่ามกลางคนและความกึ่งเถื่อนและความล้มเหลว วัฏฐาก็ขอเจรจาย่อมจำนนแก่ราชการอาณานิคมฝรั่งเศส แม้สิเคยประกาศไว้เมื่อคราวหนีออกจากกรุงเทพมาทำการในกัมพูชาว่า ในชีวิตนี้สิหยุดเลิกเสียย่อมประทาน การเจรจาบ่เป็นผล และในมื้อวันที่30 ธันวาคมปีนั้นวัดถากระตายในลาวป่าแขวงเมืองกำปงธม สำหรับยุคนธรเกิดที่อุดงปีค.ศ. 1860 เป็นโอรสในสมเด็จพระนโรดมซึ่งเวลานั้นเป็นที่พระมหาอุปราชรับโสกันหรือว่าโกนจุกเมื่อปีค.ศ. 1872 แล้วก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรในปีต่อมา การศึกษาของยุคนธรเป็นไปตามอย่างธรรมเนียมประเพณีในทำนองเดียวกันกับวัฏฐา แต่ต่างกันที่ยุคนธรบ่ต้องไปรับการศึกษาที่กรุงเทพ และที่ต่างอย่างสำคัญคือยุคนธรได้เรียนในโรงเรียนในวังที่กรุงพนมเปญซึ่งมีครูจำนวนหนึ่งเป็นชาวฝรั่งเศส โรงเรียนแห่งนี้ตั้งขึ้นเมื่อปีค.ศ. 1867 เป็นเหตุผลให้ยุคนธรมีความสามารถทางภาษาฝรั่งเศส ซึ่งเปิดโลกของยุคนธรไปสู่ทางที่ต่างจากวัฏฐา ในปีค.ศ. 1884 ปีที่มีการลงนามในสนธิสัญญาริดรอนอำนาจของพระเจ้ากัมพูชา ยุคนธรเองบ่ได้มีหน้าที่ราชการใดๆเช่นเดียวกับเจ้านายโดยมากในเวลานั้น เป็นแต่ไปเรียนหนังสือฝรั่งเที่ยวเป็นนักเลงสูบยา หลักฐานฝ่ายฝรั่งเศสเท่าที่มีกะกล่าวถึงแต่ความประพฤติอันบ่งามของยุคนธร และการเข้าไปพัวพันอยู่กับการเมืองในราชสำนักและการต่อสู้ชิงสตรี เมื่อเกิดกบฏปีคริสตศักราช 1885 ถึงปี 1886 นั้นบ่ปรากฏว่ายุคนธรมีบทบาทอิหยัง ต่างจากวัฏฐาผู้เป็นอา หรือแม้แต่กระทั่งดวงจักรผู้เป็นอนุชาต่างมารดาที่ร่วมกันกับสมเด็จพระนโรดมในการต่อสู้กับราชการอาณานิคมฝรั่งเศส เป็นไปได้มากกว่าการแสดงบทบาทจังสี่ของดวงจักร ร่วมกับการเป็นคนโปรดในสมเด็จพระนโรดมและได้รับการถูกคาดหมายว่าสิถูกเลือกให้สืบราชสมบัติ เหตุให้ในปีคริสตศักราช 1890 ราชการอาณานิคมฝรั่งเศสกล่าวหาว่าดวงจักรพยายามฆ่าสมเด็จพระนโรดมผู้บิดาแล้วก็คุมโต ดวงจักรไว้ในคุก ปี 1891 นับเป็นจุดเริ่มต้นของการสิ้นสุดการต่อสู้อันยาวโดนในระหว่างผู้นำของระบอบเก่ากับระบอบอาณานิคม ดวงจักรแหกคุกหนีเข้ามากรุงเทพในเดือนสิงหาคมปีนั้น และบ่เคยได้กลับมากัมพูชาอีกเลย ในปีนั้นสมเด็จพระนโรดมได้ยอมสละอำนาจทางการเงินให้แก่ราชการอาณานิคมฝรั่งเศส หลังจากที่ถูกกดดันมาหลายปีและวัฏฐากระตายมือก่อนมือสิ้นปีนั่นเอง สถานการณ์ของสมเด็จพระนโรดมเลวร้ายมากขึ้น ในปีคริสตศักราช 1897 ในเดือนกรกฎาคมปีนั้นพระองค์มจะมายุราผู้โอรส ซึ่งประพฤติการต่อต้านราชการอาณานิคมฝรั่งเศสมาตลอดก็ถูกนิรเทศไปยังไซง่อนอันเนื่องจากถูกกล่าวหาว่าสมคบกับพญาคทาท่อนธรณิน ชุม ซึ่งในเวลานั้นเป็นผู้สำเร็จราชการเมืองพัทบอง เพื่อล้มล้างราชการอาณานิคมฝรั่งเศสในกัมพูชา และในเดือนเดียวกันสมเด็จพระนโรดมก็ถูกกดดันให้ลงนามในกฎหมายที่จำกัดอำนาจในการบริหารของกษัตริย์ การตัดสินใจใดๆของกษัตริย์สิมีผลทางกฎหมาย ต่อเมื่อข้าหลวงสูงสุด เห็นชอบและกะร่วมลงนามนำ สถานะซึ่งอำนาจของสมเด็จพระนโรดมถูกย้ำอีกครั้งในปีคริสตศักราช 1899 เมื่อการคัดค้านของพระองค์ในการตั้งเสนาบดีถูกปฏิเสธจากข้าหลวงสูงสุด เวลานั้นสมเด็จพระนโรดมใส่ทุกวิธีที่พระองค์หูจักในการต่อต้านอำนาจราชการอาณานิคมฝรั่งเศส บ่ว่าสิโดยการเผชิญหน้าโดยตรงผ่านการใส่กำลังในกบฏปีคริสตศักราช 1885 ถึงปี 1886 และแบบบ่เผชิญหน้าผ่านการปฏิเสธและการบ่ให้ความร่วมมือกับนโยบายและความริเริ่มใดๆของราชการอาณานิคมฝรั่งเศสหลายครั้ง แม้สิบ่เอิ้นได้ว่าชนะในกบฏปีค.ศ. 1885 ถึงปี 1886 แต่หลังจากนั้นราชการอาณานิคมฝรั่งเศสก็ประสบความสำเร็จในการริดร่อนท่อนอำนาจของสมเด็จพระนโรดม และการเพาะความภักดีต่อราชการอาณานิคมขึ้นในหมู่ขุนนาง เมื่อถึงสิ้นศตวรรษคนที่ยืนอยู่กับระบอบเก่ากะเหลืออยู่บ่หลาย เวลานั้นเองที่สมเด็จพระนโรดมตั้งยุคนธรโอรสที่มีอายุมากที่สุดในเวลานั้น ให้เป็นหัวหน้าคณะผู้แทนกัมพูชา ไปเข้าร่วมงานมหกรรมนานาชาติที่กรุงปารีส ในช่วงปีค.ศ. 1900 เพื่อปฏิบัติการภารกิจ2ประการ ภารกิจแรกซึ่งเป็นภารกิจอย่างเป็นทางการนั่นก็คือการเป็นผู้แทนของพระเจ้ากรุงกัมพูชาในการเข้าร่วมและแสดงความยินดีกับสมาชิกของรัฐบาลฝรั่งเศสในโอกาสที่มีการจัดงานมหกรรมนานาชาติ ภารกิจประการที่2ซึ่งอาจสำคัญกว่าคือการประท้วงนโยบายของราชการอาณานิคมฝรั่งเศสในกัมพูชา ในบทความเรื่องสองอารยธรรมที่ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ฟิกาโฮฉบับเมื่อวันที่ 8 กันยายน ปีค.ศ. 1900 เหตุให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของราชการอาณานิคมฝรั่งเศสในกัมพูชาขึ้นในหมู่สาธารณชน และเอกสารอีกชิ้นหนึ่งคือบันทึกความจำ จัดเหตุจัดทำโดยพระองค์มาจากรัชทายาทยุคนธรถึงนายกรัฐมนตรีและถึงสมาชิกรัฐบาลสาธารณรัฐฝรั่งเศส ที่ยุคนธรยื่นแก่รัฐบาลสาธารณรัฐฝรั่งเศสในมื้อวันที่ 10 กันยายน ก็ยิ่งเหตุให้ข้าราชการฝรั่งเศสทั้งในเมืองแม่และอาณานิคมต้องเสียหน้า สมเด็จพระนโรดมจึงถูกบังคับให้เรียกโตยุคนธรกลับกัมพูชา ยุคนธรมาถึงสิงคโปร์เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน ปี 1900 และก็ได้พบพ้อว่าถูกสั่งห้ามบ่ให้เดินทางไปยังพนมเปญ ยุคนธรต้องใช้ชีวิตอยู่ในเมืองท่าของอังกฤษที่ตนบ่ฮู้จักโดยที่บ่สามารถเว้าภาษาอังกฤษได้บ่ฮู้แน่ชัดว่ายุคนธรเฮ็ดอิหยังแน่ในระหว่างลี้ภัยในสิงคโปร์ เท่าที่มีหลักฐานก็คือยุคนธรและมิตรสหายพยายามที่สิเจรจากับราชการฝรั่งเศส ทั้งในดินแดนอารักขาและเมืองแม่เพื่อให้ตนสามารถเดินทางกลับสู่กัมพูชาได้ และเพื่อเรียกร้องสิทธิอันพึงได้ของตน ดังในปีค.ศ. 1906 ที่ยุคนธรเดินทางไปซีลอนหรือศรีลังกาเพื่อรอคอยโอกาสที่สิเดินทางไปยุโรป ซึ่งสิเฮ็ดให้เขาสามารถยื่นอุทธรณ์ไปยังประธานาธิบดีได้โดยตรง แต่ในปีค.ศ. 1915 ยุคนธรก็เปลี่ยนวิธีการต่อรองกับราชการอาณานิคมฝรั่งเศส ปลายปีค.ศ. 1915 ยุคนธรลอบเดินทางเข้าไปในกรุงเทพบ่กี่เดือนหลังจากนั้น เว้าก็คือในมื้อวันที่ 20 เมษายน ปีค.ศ. 1916 ยุคนธรพร้อมด้วยนายปรุ่มทหารเขมรหนีทัพ ไปพบพ้อกับเจ้าพระยาอภัยภูเบศรชุ่ม อดีตพญาคทาธรธรณินทร์ผู้สำเร็จราชการเมืองพัตบองที่ปราจีนบุรีเพื่อร้องขอการสนับสนุนทางการเงินในแผนการลุกฮือขึ้นต่อต้านราชการอาณานิคมในกัมพูชา ยุคนธรกล่าวอ้างแก่เจ้าพระยาอภัยภูเบศรนำว่า นายปรุ่มซ่องสุมพรรคพวกไว้ในพระตะบองและมีอาวุธปืนอยู่ในขอบข้องราว 60-70 กระบอก แต่เจ้าพระยาอภัยภูเบศรกับปฏิเสธที่สิสนับสนุน หลังจากนั้นยุคนธรก็ใช้ชีวิตลำเค็ญอยู่ในสยามกระทั่งความตายมาถึงในมื้อวันที่ 27 มิถุนายน ปี 1934 ครับพี่น้องอันนี้คือเรื่องเล่าการก่อกบฏของเจ้านายในเขมรเพื่อขับไล่ฝรั่งเศสออกจากประเทศ แต่ผลสุดท้ายกะบ่ประสบผลสำเร็จตัวเองก็ต้อง มาล้มเสียหายตายเสียจากโดยความทุกข์ยากลำบาก ใบบุญหยิบยกมาบอกเรา บอกสู่พี่น้องฟังถึงบริบทในยุคที่เขมรอยู่ในปกครองของฝรั่งเศส ได้บอกได้เล่าได้เว้าสู่พี่น้องแล้วกะสิได้อำลา ฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตาม เป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกประวัติบ้านตำนานเมืองไว้ใน YouTube พ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ